สวัสดีครับเพื่อนๆ และในวันนี้เราก็ได้เวลานอนอีกแล้วนะฮะ วันนี้ไปกู้หนูมาได้หนูหนึ่งตัว เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปปล่อยกันเนาะ แล้วก็ ผมก็นอนในรถอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ หันท้ายเข้าบ้านนะครับ เพราะเหตุใดถึงหันท้ายเข้าบ้าน เพราะว่า ถ้า หันท้ายออกมาข้างนอก เวลาเช้ามาแดดมันส่งนะครับ หรือว่าไอร้อนมันมันเข้ามาในรถผมก็จะนอนลำบาก ดังนั้นผมก็เลย หันท้ายเข้าบ้านดีกว่า แล้วก็นอนอยู่ในรถอีกเช่นเคย นี่บ้านผม อากาศกำลังดีกำลังดีเย็นสบายสบายนะฮะ อืม นอนในรถก็อุ่นดี มีผ้าห่ม หนึ่งผืน แล้วก็หมอนสามใบ <laughs> แล้วก็ เอ่อ สามารถเปิดกระจกแง้มนิดนึงนะ ที่ผมต้องดับไฟดวงนี้ ปกติมันจะมีไฟอยู่หนึ่งดวงเห็นไหมฮะ ที่ผมต้องดับไฟเพราะว่า ผมนอนในรถเนี่ย ถ้าเปิดไฟตรงนี้มันจะมีตัวแมลงนะครับ เพราะว่าแถวบ้านผมเนี่ยมันมีป่าเยอะ มันมีต้นหญ้าเยอะ แล้วมันก็จะมีแมลงชอบมาตอมไฟ เอ่อ มันชอบ ปีนเข้าไป หรือว่ามันเล็ดลอดเข้าไปตอนที่ผมเปิดกระจกได้ ดังนั้นผมเวลานอนเนี่ยผมจะเปิดกระจกข้างนิดนึงนะฮะ แล้วก็อาจจะใช้พัดลมด้วย ถ้าอากาศหนาวผมก็ไม่ได้ใช้ แต่ถ้าเกิดอากาศไม่หนาวจนเกินไปผมก็จะใช้พัดลมเป่าหมุนเวียนอากาศนะครับ ก็คือ ทำให้อากาศมันเย็นสบาย ทีนี้ถ้าเราเปิดกระจกไว้เนี่ย มันจะมีตัวแมลงเข้าได้นะครับ ถ้าเราเปิดไฟนะนะ โอเค ผมก็เลยเลือกปิดไฟดวงนี้นะครับ โอเค งั้นไม่เสียเวลาเข้าไปนอนเลยดีกว่า แต่ก่อนที่จะเข้าไปนอนนะฮะ ผมจะให้เพื่อนๆดูครับ วันนี้ผมทำเขา ทั้งวันเลย ทำยังไง คือก็ถอดเสื้อไม่ออกนะครับ อืม เสื้อเขาเหมือน มันมีสนิมด้วย แล้วก็เหมือนลูกสูบเขาติดอะ แล้วก็ ผมถอดฝาออกมาแล้ว แล้วก็เสื้อเนี่ยถอดไม่ออก แงะยังไงก็ไม่ออกฮะ ไม่รู้จะเอาออกได้ยังไง ยังงงอยู่เนี่ย กำลังหาวิธีอยู่ เสื้อสูบเขาน่าจะแบบเหมือนขึ้นสนิมเยอะเลยอ่ะ อืม มันน่าจะมีตัวดูดนะ ดูดแบบ เอ่อ ผมก็ทืบซะดูดิ ขาขั้นตาดที่เชื่อมเชื่อมออกออกไว้เนี่ยหลุดหมดเลย หักหมดเลย กระทืบซะมันมันไม่ไปอ่ะ คือกระทืบแล้วมันแข็งมากเลยนะฮะ ก็ตั้งใจว่าจะทำให้เขาติดเครื่องให้ได้ แล้วก็เอาไว้สำหรับ วิ่งแถวๆบ้านนี่แหละ ไอ้ตัวนี้ยังเปิดไม่ออกเลยดูดิ เนี่ยใช้คีมล็อกบีบจน งัดยังไงก็งัดไม่ออก บีบก็บีบไม่ออก คือ ทุกอย่างมันเหมือน <laughs> มันเก่าจริงๆอะนะฮะ คือสภาพมันเก่ามากๆเลย ก็ อยากจะทำให้เขา ติดเครื่องก่อนนะครับ พอเขาติดเครื่องแล้วเนี่ย ผมก็จะเอา เอ่อ อาจจะไปเปลี่ยนขอบล้อนะ ตอนนี้ขนาดเติมลมเนี่ยสองวัน ยางยังแข็งอยู่เลยนะ <laughs> ยางไม่แบนนะ แต่ล้อหลังเนี่ย ล้อหลังมันเปิดไอ้นี่ไม่ไม่ออก ล้อหลังรู้สึกว่ามันจะ ขันจุ๊บไม่ออกนะครับ จุ๊บเนี่ยขันไม่ออกเลยมันแข็งเป๊กเลย อืม คือล้อหลังยางแบนนะครับ แต่ไม่เป็นไรถ้ามันถ้ามันขี่ได้นะ ผมตั้งใจว่าผมจะ เปลี่ยนล้อให้เขาใหม่นะครับ ก็คืออาจจะซื้อล้อมาใหม่ เพราะว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเป็นสนิมเยอะแล้ว แล้วดูดิ ดูสภาพเขา จะไหวไหมเนี่ย ถ้าเราจะ เอามาทำขี่เนี่ยจะไหวไหม <laughs> วาย แปดสิบ โอ้ย อ่ะ โอเค อย่างนั้นก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้ามีโอกาสแล้ว เราค่อยทำเขา ขึ้นมานะ ค่อยๆ เขาเรียกว่าค่อยๆปลุกเนี่ย ปลุกทีละนิด ปลุกทีละหน่อย มันอาจจะต้องใช้งบเยอะอยู่พอสมควร แล้วก็จะต้องใช้เวลาด้วยนะครับ แต่ผมคิดว่า ถ้าเป็นไปได้คือผมจะทำเครื่องเขาก่อน ให้เครื่องเขาติด แล้วก็ ถ้าติดแล้ววิ่งได้ ก็รายการต่อไปก็น่าจะเป็นเรื่องล้อ เรื่อง ถังน้ำมัน เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้า มันจะต้องลงทุนเยอะจนสูงจัดเนี่ย ผมก็อาจจะแค่ทำให้พอวิ่งได้ แล้วก็เอาไปวิ่งเที่ยวแบบทริปใกล้ๆ แต่เรื่อง เอ่อทะเบียนของเขาเนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่ ยังอยากจะต่อเขาเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เขาขาดมานานเท่าไหร่แล้วโดนยกเลิกมานานแค่ไหน และและจะต้องเสียเงินประมาณเท่าไหร่เดี๋ยว เอ่อถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวผมจะลอง ปลุกรถแล้วก็ตามหาเจ้าของ แล้วก็อยากจะเอาเขาไปต่อทะเบียนให้ได้นะครับ ถ้าเกิดเครื่องเขาติดแล้ววิ่งได้นะ ถ้าเกิดมันไม่ใช้งบจนเกินไป มันไม่บานปลายจนเกินไปเนี่ยนะครับ ก็จะลองทำดู โอเค งั้นวันนี้เราก็นอนในรถอีกเช่นเคยนะฮะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปในรถนะครับ โอ้ย อากาศหนาว ชึบ เปิดแล้วก็เข้ามา นี่ เดี๋ยวขอถอดรองเท้านิดนึงฮึบ ห้องผมก็จะรกนิดนึงนะ ขอปิดประตูก่อนอึ๊บ นี่ครับ อ่า ครับ และตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในรถแล้ว อากาศหนาวมากเลย เอ่อ ต้องเปิดกระจกข้างนิดนึง แล้วก็อาจจะใช้พัดลมเปิดด้วยวันนี้ อืม เปิดสวิตช์ปึ๊บ เปิดพัดลมปึ๊บ แน่ ก็เปิดพัดลมนิดนึง จะได้เย็นๆ อากาศก็ดีนะ ถ้าเปิดกระจกให้มันถ่ายเท อ่า โอเค ผมก็จะมีผ้าห่มแค่ ผืนเดียว อากาศกำลังดีกำลังดี ก็นอนแบบนี้แหละครับ <laughs> นอนในรถ สบายดี ก็ต้องรอช่างอีกประมาณสัก เอ่อ เดี๋ยวปิดพัดลมก่อน เสียงมันดัง โอ้ พัดลมแรงนะ ดู นี่ แรงวู้ แรงดีครับ แรงดี รอช่างอีกประมาณ เอ่อ หนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยว อ่า ถ้าช่างเขา อืม มาอยู่แถวนี้เมื่อไหร่ แล้วก็ผมก็จะติดต่อหาช่าง แล้วก็ให้ช่างมาทำห้อง ก็จะได้นอนในห้องสักที ตอนเนี้ย ก็นอนในรถไปก่อนแล้วกันนะ เหมือนกับทั่วๆไปที่ผมไปอยู่ที่อื่น ผมก็นอนในรถนี่แหละครับนะฮะ ก็นอนสบายดี ดูดิ นอนห่ม ผ้าสบาย <laughs> ชีวิต โถชีวิต <laughs> ก็อย่างที่ผมบอกนะ นอนในบ้านลำบากนะครับ เพราะว่าผมกลัวตัวแมลงอะไรเงี้ย ผมไม่อยากนอนกับพื้น ก็เดี๋ยวทำห้องให้มันดีนิดนึงก็ป้องกันสัตว์ตัวแมลงอะไรได้ก็ นอนในห้องแล้วก็จะได้ทำงานไปด้วยอะไรเงี้ย มันก็สะดวกสบายนะฮะ ก็ เดี๋ยวรอช่างนิดนึงนะครับ ช่างก็ใกล้จะกลับมาแล้วนะฮะ ถ้าช่างกลับมาเมื่อไหร่ก็อยากจะ ทำห้องไว้ก่อนเลย แล้วก็ ทำเอาเป็นแบบ ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ เอาแค่เป็นห้องแล้วก็สามารถติดแอร์นอนได้ แล้วก็ มีไฟมีอะไรพร้อมอะไรประมาณนั้นแหละนะครับ แล้วก็ผมใช้ชีวิตแบบง่ายๆนะครับ ไม่เลิศหรูอะไร แต่ว่าทีนี้ที่ผม ต้องติดแอร์เพราะว่า เพราะอากาศที่บ้านผมเนี่ยมันร้อนนะครับ เวลาหน้าร้อนจัดๆเลยเนี่ยมันร้อนมาก แล้วก็เวลาที่ผมนอนตอนกลางวันเนี่ย คือผมเป็นคนที่จะต้องนอนตอนกลางวัน นะครับ เพราะว่า ถ้าไม่นอนตอนกลางวันแล้วเดี๋ยวแรงดันในตามันสูงอีก คือเอ่อมันจะทำให้เจ็บตาง่ายนะครับ แล้วก็ พักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ย เมื่ออายุมากขึ้นแล้วมันก็ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพสักเท่าไหร่ ก็เอาเป็นอันว่าเดี๋ยวเรา อืม เดี๋ยวเรานอนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่นะครับ นี่ก็คือสายนอนอย่างผมครับ นอนในรถนี่นะฮะ ไม่ได้ไม่ได้ติดแอร์นะ ไม่ได้ปั่นเครื่องติดแอร์หรอกนะ ก็นอนในรถแบบชิลๆนอนแบบสบายๆ ผมรู้สึกผมนอนในรถแล้วผม หมดห่วง ไม่ระแวงนะฮะ ไม่กลัวว่ามันจะมีตัวสัตว์แมลงอะไรมันเล็ดลอดเข้ามาได้ เพราะว่ากระจกผมก็เปิดแค่นิดเดียวอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็มีพัดลมเอาไว้หนึ่งตัวตรงนี้นะครับ เนี่ย มีพัดลมเอาไว้ สามารถที่จะ เปิดให้เย็นก็ได้ เปิดแรงๆก็ได้ เปิดเบาๆก็ได้อะไรเงี้ยนะฮะ มันอาจจะเสียงดังหน่อยนะ แต่ว่า ก็ทนๆไปง่วงนะ เดี๋ยวก็หลับแล้วนะ ไม่ไม่ซีเรียส <laughs> โอเค งั้นคืนนี้ขอตัวนอนก่อน บ๊ายบายครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย